พระอาทิตย์ขึ้นในคืนหนาว เขียนโดยจุฬามณี บทที่1 ปลายมกราคม 2550 หนาว ลมแรงจังเลย เมื่อไหร่จะขึ้นสักทีนะ ใจเย็นๆสิ แหม จะให้ขึ้นยังสั่งได้ยังไง กับงานมัคคุเทศก์ประจำสายน้ำใสรีสอร์ทถึง4 ปี ทำให้มาลีได้ยินถ้อยความซ้ำๆซากๆ จะว่าน่าเบื่อนักก็ไม่ใช่ เพราะพวกเขาเหล่านี้ต่างเสียเงิน เสียเวลาดั้นด้นผ่านภูเขา ผ่านถนนสูงเสียดฟ้า มีโค้งซ้ายขวาถึง 1,219 โค้ง ก็เพื่อหาความสุขจากธรรมชาติ อันพึงหาไม่ได้จากสังคมเมือง เสียงผู้คนมากหน้าหลายตามาจากหลายที่ ยังพูดคุยหยอกเย้ากันมากเรื่อง กลัวด้วยเสียงหัวเราะ จนยอดดอยหัวหมดที่เคยเปลี่ยวเหงาตลอดวัน และเหน็บหนาวตลอดคืน มีชีวิตชีวาขึ้นมา เย้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ในชั่วนาทีนั้น เสียงกล้องถ่ายรูปดังรัวรายรอบ ผู้คนวิ่งผลัดเปลี่ยนสลับกันเป็นนางแบบนายแบบ ประหนึ่งว่า ถ้าไม่มีรูปตนเองกับพระอาทิตย์ที่กำลังโชนแสงเหนือเหลี่ยมเขาสลับซับซ้อนด้านทิศตะวันออก ก็จะไม่มีเครื่องยืนยันความมุ่งมั่นอดทนกับการเดินทางมาที่นี่ และรอคอยช่วงเสี้ยวนาทีในบรรยากาศมืดสลัวและเหน็บหนาว ชั่วนาทีเริ่มต้น ของพระอาทิตย์ดวงกลมสีแดงอมส้ม มั่นใจว่าชีวิตจะสว่างและอบอุ่น มาลีนึกถึงชีวิตตัวเองขึ้นมาทันที ชีวิตที่ผ่านมาและกำลังจะเป็นไป คล้ายค่ำคืนที่เหน็บหนาว ใครล่ะ จะเป็นพระอาทิตย์โชนแสงในยามเช้าส่องหนทางให้กับเธอ น้องๆ มากดชัตเตอร์ให้พวกพี่หน่อย เมื่อได้ยินเสียงขอร้องของลูกทัวร์ หญิงสาวผมหน้าม้าด้านหลังยาวเคลียบ่าในชุดกางเกงยีนสีซีด มีเสื้อคอเชิ้ตแขนยาวลายพรางของกรมป่าไม้ สวมทับเสื้อยืดสีดำคอกว้าง เจ้าหล่อนใช้มือข้างซ้ายจับผ้าพันคอสีชมพูสดให้เข้าที่ แล้วคลี่ยิ้มกว้าง ปรับสีหน้าให้เป็นสดชื่นเต็มใจพร้อมให้บริการ ดีแล้วยิ้มค่ะ มาลีมองที่มอนิเตอร์กล้องดิจิตอล พบรอยยิ้มที่เห็นฟันเรียงเป็นระเบียบของหนุ่มหน้าขาวผมยาวตัดรองทรงสุภาพ เธออดละสายตามองเจ้าของฟันขาวผิวหน้าสะอาด และดวงตาเข้มด้วยขนตาดำเป็นแพนั่นไม่ได้ คนบางคนมีเสน่ห์โดยที่ยังไม่ได้ขยับทำอะไรเลย ขออีกทีนะน้อง มาลีพยายามนึกถึงกระดาษแฟกซ์รายชื่อจากคุณวรรณาเพื่อทำประกันระหว่างการเดิน ใครเป็นใครกันบ้าง เท่าที่นึกออกก็มี คุณอานนท์ จริญญา ออนชุมา วรรณา สมศักดิ์ สุชิน แล้วใครอีกนะ เอกชัย และเขาคนนั้นคือผู้ชายชื่อแปลกๆ กลยุทธ์ ไอ้ทะลึ่ง ต้องบอกว่ากดชัตเตอร์ให้พี่อีกสักรูป ไม่พูดเปล่า คุณสุชินหนุ่มวัยทำงานร่างสูงหน้าตาไทยแท้ ถือโอกาสใช้ฝ่ามือปัดไปที่หมวกไหมพรมสีขาว ที่คลุมกันหนาวอยู่ของคุณสมศักดิ์ หนุ่มหน้าจีนร่างสันทัดเป็นเชิงหยอกล้อ มาลีไม่คิดถือสา การถูกลูกทัวร์ลูกค้าหนุ่มๆแทะโลมนั้น หล่อนชาชิน ผู้ชาย ถ้าไม่หมั่นขายขนมจีบ ก็คงไม่ใช่ผู้ชายเต็มตัว อีกที เฮ้ย อีกรูปนะคะ ทำนองสองแง่สองง่าม มันต้องมีบ้าง เพื่อสร้างความเฮฮา ให้มีใบหน้ากลั้วด้วยรอยยิ้ม การท่องเที่ยวเพียงอย่างมาก3 วัน 2 คืน และอย่างน้อย2 วัน 1 คืน ในอำเภออุ้มผางนี้ เธอมีหน้าที่สร้างความสุข ความสะดวก และความปลอดภัย 1 2 3 ยิ้ม ชีส นอกจากรอยยิ้มสยามของคนอื่นๆแล้ว ดวงตาคู่นั้นของเขาที่มองมายังโฟกัสของกล้องนั้น แม้ไม่ได้กล่าววาจาใดๆ แต่มันก็ทำให้จิตใจของสาวน้อยวัย
Sample complete. Ready to continue?